ที่จังหวัดนครนายกวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2562 เวลา 9:30 น.นางสาวพิไล จิระไกรศิริ ที่ปรึกษากรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและนางสมศรีแสงแก้วนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการพิเศษคณะกรรมการประเมินตรวจติดตามผลการดำเนินงานชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุมชนคุณธรรมวัดฝั่งคลองตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเพื่อคัดเลือก10สุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดยมีดร.อนันต์นาวิไลวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกให้การต้อนรับการตรวจเยี่ยมพร้อมกับพลังบวรในชุมชนซึ่งประกอบด้วยท่านพระครูวิริยานุโยคเจ้าอาวาสวัดฝั่งคลองเจ้าคณะอำเภอปากพลีผู้นำชุมชนคุณธรรมวัดฝั่งคลองว่าที่ร้อยตรีชาติชายยอดเม่งแกนนำชุมชนนายสมชายทูบเงินผู้บริหารสถานศึกษานายสกลทองคำผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกนายตรักภพอิงตระกูลประธานหอการค้าจังหวัดนครนายกและนางสาวระอหอมทวีหัวหน้าสำนักงานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดและพฤติการซ้ำซ้อนในพระบรมราชูปถัมภ์ในจังหวัดนครนายกพร้อมด้วยคนในชุมชนร่วมกันนำเสนอการขับเคลื่อนกิจกรรมในชุมชนและผลการดำเนินงานตามแนวทางชุมชนคุณธรรมร่วมกันนำเสนอการขับเคลื่อนกิจกรรมในชุมชนและผลการดำเนินงานตามแนวทางชุมชนคุณธรรมเริ่มจากกิจกรรมการแสดงดนตรีพื้นบ้านต้อนรับ พิธีบายศรีสู่ขวัญ การนำเสนอผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์กลุ่มยุวมัคคุเทศก์นำเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ห้องจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ห้องจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งยกย่องผู้ทำความดีในชุมชนผู้นำชุมชนปราชญ์ชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นและนำเยี่ยมชมกลุ่มอาชีพในชุมชน ได้แก่กลุ่มทอผ้า
ได้ใครที่กอได้เป็นมันนี่เลย
ไม่ใช่ครับท่านถามว่าเอามาจากไหน
โอ้
มัดย้อมเองหรือเปล่า
ด้านนี้เป็นไหมประดิษฐ์สำเร็จรูปมาจากบริษัทเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝ้ายเราไม่มีแล้ว
กลุ่มทำปลาดู
เออ คราวนี้เมื่อเราได้ปลา ที่คลุกเคล้ากับเกลือแล้วล้างน้ำออกแล้ว เราก็เอาพริกไทยใส่นะคะพริกไทยใส่ ผสมคลุก
ต้องมีสูตรไหมครับ
มีสูตรค่ะมีสูตรค่ะเดี๋ยวเรามีสูตรค่ะแผ่นพับเดี๋ยว
แต่เราอาจจะไม่ไปความ
ยานคะ
เดี๋ยวใบบัวเขาจะย่างใบบัวอีกทีนึง
ร้อนนะ เอาหลบนิดนึงนะครับ
นะคะ
อ๋อใบบัวอยู่
นี่เราก็จะเอาไข่
และโฮมสเตย์และแหล่งการเรียนรู้การจัดการในชุมชน
และวิญญาณอันตรายที่ทั่วไปมีอยู่4ช่องครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเองครับเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนในชุมชนรู้แล้วเนี่ยมัน
จะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่าอยู่กับครอบครัวเลย
ข้างที่ถนัดของเขา บางทีขนาดก็มี5 คน10คนถ้าผู้ชายนอนนอก
ครับ
ก็จะเป็นห้องแอร์ถ้า
โอ้อากาศ
ศาสตราจารย์อาจารย์ผมให้เกียรติท่านมา นี้นะก็จะมีอาจารย์มา
ครับครับ
มันให้เหนียวเหนียวให้มันเกาะ ได้ แล้วก็
มันเป็นคลอง14ของไทยพวนผลไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกขึ้นมาออกผลที่รับประทานได้
เป็นความสำคัญของคนไทยพวนอำเภอปากพลีนครนายกที่เป็นคลองสำหรับการสัญจรเป็นวิถีสัญจรที่ตรงนี้เป็นท่าเรือ นะคะเป็นท่าเรือคือท่าเรือที่สำหรับใช้ในการขึ้นของการสัญจรในวิถีชีวิตประจำวันสัญจรในการค้าขายเพราะว่าเรือ
ทั้งชมการแสดงลำตัด รำโทน รำพวน เพลงเรือ ฉ่อย ซึ่งเป็นการแสดงที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของชุมชนคุณธรรม
ศาสตร์ไทยพวนนะชวนให้หลงไหลขนมข้าวกะยาคูเอ้ยว่าข้าวจีขอบอกน้องพี่เราก็มีขายผ้าทอไทยพวนเอ้ยว่างามไม่ต่างลวดลายต่างๆก็มีมากมายทั้งสี่ชุมชนช่วยกันค้นคิดรับรองชีวิตดีทุกวัยเอชา